ทุกคนด้วยนะครับผมก็ วันนี้จะมา เล่นเกม One Punch Man กันนะครับ ก็ เข้าเกมกันเลยนะ โอเค นะครับ ตอนนี้ ผมเล่น One Punch Man ถึง พลัง 100,000 แล้วนะครับ ก็ เล่นนานมากนะครับ
โอ้ย งอแง
ก็ตอนนี้ กำลังเข้าเกมอยู่นะครับผมก็ เดี๋ยวผมคราวหน้าทำคลิปใหม่เดี๋ยวผมจะ สตรีมเกมอื่นนะครับ
พูดกับใคร ไม่พูด
โอเคเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ผมชอบฮีโร่ซอมบี้แมนมากเลยครับ เพราะฮีโร่ซอมบี้แมนนี่มันโหดมากครับ มันฟื้นกลับคืนมาต่อสู้กลับได้ครับผม ก็ยังสุ่มไม่ได้นะครับ ก็ยังมี SSR 2 ตัวเหมือนเดิม โทรศัพท์ผมจะแหลกๆหน่อยนะครับ ก็ขอประทานโทษด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ ต้องรอก่อนนะครับผม โอเคก็อาจจะเงียบๆไปหน่อยนะครับ เพราะผม ไม่ค่อยจะรู้เรื่องกับเกมเท่าไหร่ครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนี่แหละครับ จนมาถึง 100,000 เนี่ยครับ ผมก็ ดีใจมากนะฮะที่พลัง 100,000 เนี่ยฮะ แต่ก็ยังไม่ค่อยสู้กับใครได้เท่าไหร่ เพื่อนผมเยอะกว่าผมอีกครับ เพื่อนผมเขา 190,000 แล้วครับผม ผมยัง 100,000 อยู่เลยครับ เกมใกล้เริ่มแล้วมา โอเคครับผมก็ มีออโต้ด้วยครับ โทรศัพท์ผมจะเล็กๆหน่อยนะ ผมบอกแล้ว โอเคก็ อันนี้ลูกอม10ลูก เราก็จะได้ของขวัญ แบ่งปัน ทุกคนก็อาจจะงงว่า ทำไมคนอื่นเล่นเป็นแสน หมื่นแสน เขายังได้ SSR หลายตัว เพราะ บางคนก็เติมครับ <coughs> บางคนก็เติม บางคนก็ไม่เติมนะครับผม ถ้าบางคนเติมเขาจะมี SSR เยอะมากครับ ตอนนี้ผมก็ต้องไปเอาผลงานก่อน โอเค ครับ โอเค โอเคก็เราก็มาถึงตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ dungeon หมูกับ dungeon ฝึกฝนเนี่ยครับ แล้วก็ dungeon แจกเนี่ย อันนี้ผมชอบอันนี้มากที่สุดเลยครับ อันนี้ ผมต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ที่ผมจะแบ่งเป็นพวกนี้นะครับผม SSR ผมมี2ตัวแต่ปีศาจเขาไม่ให้ใช้นะครับ แต่อันนี้ปีศาจไม่ให้ใช้ครับผม ผมมี SSR ปีศาจกับมนุษย์นะฮะ SSR 2ตัวนะครับผม ก็ <coughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชนะหรือเปล่า ถ้าไม่มีตัวเนี้ย วิธีจัดการง่ายมากเลยครับ รอให้หุ่นก๊อปปี้ตัวนี้ตายให้หมดก่อน ตอนนี้ผมจะตั้งใจเล่นแล้วนะครับ ผมจะไม่คุยละ โอเค ก็ตัว ให้เคลื่อนไหวได้เปรียบอะไรนั่นเนี่ย ผมชอบมากเลยฮะ โกลเด้นบอลเนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบมาก เพราะมันโจมตีทั้งทีมครับผม ก็ถือว่าโหดเท่าหน้ากากหวานแล้วครับ แต่หน้ากากหวานจะโหดตรงที่ จะต่อยได้หลายหมัด และหมัดเขาจะแรงมากนะครับ <coughs> โอเค เหลือ2ตัวครับผม ชนะแล้วอีกนิดเดียว ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ โหดเกินนะครับ ก็ไม่ค่อยอยากโม้เท่าไหร่นะ แต่ก็โม้ไปแล้วไม่เป็นไรหรอก โอเค เหมือนเดิมนะครับ ผมจะไม่พูดนะครับ ผมขอเล่นก่อน โอเคนะครับ ก็ <coughs> ไม่มีอะไรมากนะ ปึ๊บปึ๊บ อุช ทูมัน โอ้ลืมกดอันติ ตายแล้วไง ครับ
คือว่าไปหาซื้อแล้วกินอ่ะ
ก็รออยู่นี่ไง
โอเคก็เกมหลุดไปเมื่อกี้นะก็ขอประทานโทษด้วยนะ
รอกินอะไรอ่ะ กินอะไร ว่ามา ฮะ
บ่ฮู้ดอก
โอ้ยอ้วนจะกินอะไรอ้วน
ฮะ เอาข้าวผัดกันแล้วกันฮะ
โอ้ย อีกแล้ว ไม่เบื่อมั้งเหรอข้าวผัด
ให้เบื่อครับผม
อืมวันนี้วันอะไร
วันเสาร์ครับ
ไปตลาดหรอเรื่องไง
ใช่บ่มีเงิน
นะ
เงินเหลือพอถึง2,000ไหมน่ะ
ทำไมยังไม่ถึงเมื่อคืนได้2,000
โอเค
เออของเมื่อวานก็เหลืออยู่
ไปก็ดันเจียน
โอ้ยปวดหลัง ทำอะไรไม่เป็นเลย
โอเคก็จะพักไว้ ตั้งแต่เท่านี้ก่อนนะครับ ก็
ขนมจีนแล้วกัน
คลิปนี้ก็ขอเก็บเวลาไว้นะครับ
ขนมจีนน้ำยา
บ๊ายบาย
ป่า
ที่